ไอที่บอกว่าโอไรออนเพ้อเห็นภาพหลอนไปเองนะอันนี้ไม่ได้แค่พูดเล่นๆนะ ตอนนี้คุณกำลังอยู่กับความในใจหลังดู Orion and the Dark แหมไม่ใช่ช่อช้า มา โอไรออนท่องแดนมหัศจรรย์รัตติกาลเรื่องนี้มาจาก DreamWorks นะเว้ยว่าอยู่ดีๆก็โผล่มานะ DreamWorks มาแบบไม่ชุ่มไม่เฉียงเลย ดูได้บน Netflix เป็น Original Netflix ด้วยอยู่บน Netflix เท่านั้น เรื่องนี้สร้างมาจากหนังสือการ์ตูนเล่มหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวผมขึ้นปกเอาไว้ให้ทำให้แปลกใจเหมือนกันการ์ตูนเรื่องไหนที่ผมดูแล้วเกิดรู้สึกสนุกมันจะมาจากหนังสือการ์ตูนเด็กทั้งนั้นเลยเว้ยสงสัยชอบอ่านเยอะไปหน่อย โอเค ต่อไปก็เหมือนเดิมเลย ผมขอขายนิดหน่อยสำหรับคนที่ยังไม่เคยไปดูนะครับ หลังจากขายเสร็จก็มาความในใจหลังดูกันไปแม่ไม่อยากจะเชื่อสายตา เอ้ยน้องทองมีหู มันเลมันจำได้เลยว่าแบบวาดหูไม่เป็นก็เลยกลมๆไปเลยก็แล้วกันเอ้ยน้องทองมีจมูกด้วยเอ้ย นั่นมันคนวาดนี่นาเคยดูโทไหม ภาคแรกจำแทบไม่ได้เลยครับจำได้ว่ามันแต่งงานอะไรสักอย่าง ภาค2ยังพอแบบยังมีในหัวอยู่บ้างที่มันไปเอาสายดนตรีอะไรกันจำได้ว่าคันที่เพราะมากคันที่เพราะมากอันนี้จำแม่นเลยคันที่เพราะมาก
Hold on tight. Orion!
Orion and the Dark, only on Netflix, February 2nd.
Orion and the Dark เป็นเรื่องของเจ้าหนูโอไรออนเด็กน้อยผู้ขี้กลัว แต่ปากดี โอไรออนเป็นเด็กที่มักจะคิดถึงผลที่ตามมาอยู่เสมอ แต่ผลที่ตามมาที่โอไรออนคิดมันมักจะมีแต่เรื่องที่ไม่ดีนะสิ เช่น ถ้าเดินเข้าไปทักเพื่อนเพื่อนจะเกลียดเราไหมนะ ถ้าคุยโทรศัพท์เราจะเป็นมะเร็งไหมนะ ถ้ากดชักโครกน้ำจะท่วมหรือเปล่า ไอ้นี่มันชอบกวนทีนเรา ถ้าเราหมัดตรงเข้าให้เราจะกลายเป็นฆาตกรหรือเปล่านะ กลัวไปหมดจนโอไรออนแทบจะไม่กล้าทำอะไรที่แปลกใหม่เลย และมันจะมีอยู่ความคิดหนึ่งของโอไรออนที่คิดว่า ถ้าฉันไปโรงเรียนแล้วกลับมาบ้านพ่อแม่จะหนีฉันไปไหมนะทำให้อยากรู้ต่อแล้วว่าบ้านของโอไรออนเนี่ยเป็นยังไง จนเราได้เห็นกับตานี่แหละ ทำเอาเหวอเหมือนกัน เป็นครอบครัวที่แบบปกติ น่ารักดีด้วย หรือเปล่า เรื่องทั้งหมดมันเริ่มต้นขึ้นตอนที่โอไรออนต้องเข้านอน เขาจึงต้องเจอกับสิ่งที่เขากลัวมากที่สุด ความมืด และเมื่อเขาต้องเจอกับสิ่งที่เขากลัวมากที่สุด เขาเลือกที่จะทำสิ่งเดิมที่เขาทำมาทุกๆคืนเพื่อลดทอนความกลัว นั่นก็คือ ปากดี เฮ้ยความมืด ฟังฉันให้ดีนะ ไอ้หัวไอ้พร้อมได้ไง
โอเคพอทีฉันเหลืออดกับเธอแล้ว ทุกๆคืนเอาแต่ร้องโวยวายตลอดและแหกปากพล่ามไม่ยอมหยุดเธอเป็นคนที่โวยวายที่สุดทำตัวน่าเกลียดที่สุดบอกตรงๆน่าน้อยใจที่สุดและไม่ใช่ระดับเล็กๆด้วยทั้งอาทิตย์7คืนโวยทั้งปี365คืนไม่หยุดไม่หย่อน
นั่นแหละ ด้วยความที่โอไรออนแบบบ่นทุกวันด่าทุกวัน ความมืดก็ทนไม่ไหวไงเลยต้องแบบโผล่ตัวออกมาแล้วแบบเฮ้ย เอาเป็นว่าฉันขอบอกตรงๆจากใจเลยนะว่าฉันรำคาญน่ะฉันรู้นะว่าแกกลัวความมืดแต่แกจะมาบ่นโวยวายแบบนี้มันก็อะไรอยู่นะคนฟังมันก็มีเอางี้ฉันนึกทางออกได้และแกกลัวความมืดแกเลยโวยวายงั้นต้องแก้ให้แกหายกลัวความมืดตามฉันมาไหมล่ะไปดูว่าฉันทำงานอะไรบ้างแต่ละวันน่ะความมืดมันก็มีงานต้องทำนะตามมาเซ่ด้วยความที่โอเรออนอยากจะหายกลัวความมืดเหมือนกันโอเรออนเลยตามความมืดไปความมืดก็พาไปดูงานพาไปเจอเพื่อนๆของเขาเพื่อนๆของเขาก็จะมีเงียบจังพูดถึงความเงียบต้นเหตุของความเงียบในตอนกลางคืนหลับไหลพูดถึงการหลับไหลที่ทำให้ทุกคนหลับตัวนี้ตัวหาเสียงปริศนาพูดที่จะทำเสียงก็แก๊กๆตอนกลางคืนน่ะคืออันนี้จากใจเลยนะไอเราก็นึกว่าโจรน่ะก็จะตื่นมาดูทุกรอบเลยเอาที่แท้เป็นแกเองเหรอเนี่ยฝันหวานพูดที่ทำให้ฝันหวาน ลืมอีกตัวหนึ่งพูดนอนไม่หลับเป็นผู้ที่จะมาแบบคอยกระซิบข้างหูเรานะครับทำให้เราแบบเอ้ยทำไมตอนเรานอนสมองเรามันแล่นจังเลยวะชอบคิดเรื่องนู้นเรื่องนี้นะก็เป็นเพราะเจ้าพูดตัวนี้นี่แหละการที่โอเรออนได้ไปดูงานของความมืดนั้นโอเรออนจะหายกลัวความมืดไหมหรือจริงๆแล้วโอเรออนแค่เพ้อเห็นภาพหลอนไปเองหาคำตอบได้ที่ Orion and the Dark ที่ Netflix ไอที่บอกว่าโอเรออนเพ้อเห็นภาพหลอนไปเองนะอันนี้ไม่ได้แค่พูดเล่นๆนะค่าย DreamWorks เป็นคนทำนะอะไรมันก็เกิดขึ้นได้เรื่องนี้มีฉากน้ำตาแตกไหมส่วนตัวผมยังไม่ถึงขั้นน้ำตาแตกนะครับมันยังงากำกำกึ่งกึ่งนะไอตรงที่เศร้าตรงที่เศร้าก็มีแต่มันยังไม่เศร้ามากไอ้ตรงน้ำตาแตกมันนั่นแหละกำกำกึ่งกึ่งตื้นตันอ่ะมันตื้นตันแต่มันยังไม่ทันแตกเฉยๆเรื่องนี้ควรไปดูไหมสำหรับใครที่ต้องการเนื้อหาแบบเข้มๆแรงๆอารมณ์แบบหนักๆขึ้นหิ้งอะไรอย่างนั้นไม่ใช่เรื่องนี้ขอผ่านไปก่อนเรื่องนี้มันจะเป็นแนวแบบเบาๆครับเนื้อหานุ่มๆน่ารักฮิวใจอะไรอย่างนั้นเปิดให้แบบน้องๆดูได้คือถ้าผมมีลูกก็อยากจะเปิดเรื่องนี้ให้ดูอ่ะแต่เราต้องนั่งข้างๆด้วยนะนั่งอธิบายเขาสักนิดนึงไม่งั้นอาจจะมั่วซั่วกันเล็กน้อยพี่ความมืดเป็นตัวละครที่ผมชอบมากเลยคือถ้าโอเรออนเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นเด็กมีความโวยวายอะไรอย่างนั้นหน่อยแต่พี่มืดเขาเป็นแบบเหมือนผู้ใหญ่ดีๆคนหนึ่งอะที่แบบคอยสอนคอยให้กำลังใจและมีการควบคุมอารมณ์ที่ดีอะคือบางฉากที่พี่ความมืดจะสามารถแบบโกรธโวยวายได้เลยแบบเจอเรื่องอย่างนั้นเข้าไปสามารถโทษคนนั้นได้เลยว่าไอ้นี่ละผิดจริงๆแล้วไม่ใช่เพราะฉันหรอกแต่เขาไม่ทำไงเขาแบบมองกว้างๆแล้วแบบ เราจะแก้ปัญหาตรงนี้ยังไงนะโอเคช่วงขายเสร็จแล้วต่อไปจะเป็นช่วงความในใจหลังดูนะครับก็ไปดูกันมากล่องนะจะได้คุยกันรู้เรื่องนะเดี๋ยวผมจะมี spoil แบบเต็มเหน็บเต็มหน่วยเต็มหนาแล้วนะก็สนับสนุนของถูกลิขสิทธิ์ด้วย Netflix นะครับโอเค ไปคุยกันดีกว่า เพลงของโอเรออนอะเพลงมันเหมือนจะไม่มีลิขสิทธิ์นะผมลองเอาไปอัพเอ้ยมันไม่ติดลิขสิทธิ์เว้ยก็น่าเอามาใช้เหมือนกันนะแต่มันจะไม่ค่อยเข้ากับสำเนียงพูดเราเท่าไหร่นะสิ ก็เป็นว่าขอเปิดสักนิดนึงแล้วกันเห็นมันไม่มีลิขสิทธิ์อะ แค่นี้แหละความในใจหลังดู ครั้งนี้พิเศษหน่อยผมมีจดเอาไว้สักเล็กน้อยนะครับกันลืมนะเป็นหัวข้อก็เปิดเรื่องมาผมก็เขียนข้อหนึ่งว่าชอบการเปิดเรื่อง การเปิดเรื่องมันสนุกดีมันปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บไม่ทำให้เราเบื่อดีเพลงไพเราะประเด็นที่2ผมเขียนว่าตอบกลับได้เท่น่าจะอ๋อไอตอนนั้นน่ะไอตอนเด็กควงทิ้งที่มันมาแซวเรื่องกางเกงอ่ะคือเราจะสามารถโวยวายให้เป็นเรื่องใหญ่ได้ไงแต่ไอเด็กคนนี้มันดูสมองฉลาดเฉลียวนะตอบกลับได้เท่มากเลยแบบเฮ้ยแกน่ะใส่กางเกงเยอะไปเปล่า อ่ะครับขอบคุณมากครับที่บอก โคตรเท่เลยอีกฝ่ายเหวอดิเจอแบบนี้เข้าไปแบบกะจะมาหาเรื่องสักหน่อยกลับมาขอบคุณเราเฉยเลยข้อ3เขียนว่าห้องสว่างด้านนอกมืด อันนี้คือสำหรับผมนะผมว่าถ้ามืดหมดอ่ะยังดูไม่น่ากลัวกว่าเลยคือสมมติเราอยู่ห้องสว่างนะแล้วเราเปิดประตูแล้วข้างนอกมันมืดอ่ะมันโคตรให้น่าจินตนาการเลยว่าแบบเฮ้ยข้างนอกนั้นมันจะมีอะไรวิ่งผ่านหรือโผล่หน้าออกมาไหมนะไม่แค่คิดก็หลอนแล้วเอาอย่างนี้มืดหมดดีกว่าขอไม่เห็นเลยดีกว่ามันจะหลอนน้อยกว่านะมืดอยู่จุดเดียวมันหลอนจินตนาการมันทำงานได้เยอะกว่าเยอะเลยอ่ะ ก่อนที่จะไปข้อ4ขอเสริมนิดหนึ่งไอฉากห้องมืดเท่มากฉากนี้ก็ชอบแล้วก็ไอที่น่าพูดถึงมากๆคือไอหนังสือที่มันจดชื่อคนบูลลี่มันนะคือแบบอันนี้ดูไว้เป็นแบบอย่างเลยนะว่าอย่าทำนะของแบบนี้นะเรามาจดชื่อคนที่มาแกล้งเราทำมะม่วงอะไรแล้วเราจดชื่อคนที่ทำดีกับเราดีกว่าอันนี้ขอให้ความเห็นสำหรับคนที่เคยโดนบูลลี่มาก่อนนะคือมันเป็นการให้ค่าครับว่าเราจะให้ค่ากับสิ่งดีหรือให้ค่ากับสิ่งไม่ดีเราต้องให้ค่ากับสิ่งดีใช่ไหมล่ะไอสิ่งไม่ดีเรามองเอาไว้เป็นบทเรียนดีกว่าว่าอะไรที่เราไม่ชอบก็อย่าทำสิ่งนั้นกับคนอื่นนะแล้วจำว่าไอ้คนที่ทำดีกับเราอะทำดีอะไรกับเราบ้างแล้วก็จำทดแทนบุญคุณกันไปก็เลือกให้ค่ากับสิ่งที่เราชอบดีกว่าชีวิตมันจะมีความสุขขึ้นเยอะเลยข้อ4จดไว้ว่าทั้งหมดคือนิทานไอ้ฉากที่มันเฉลยอะมันคือนิทานอะทำเอาเหวอมันก็แบบฮะ อ๋อเหรออ๋อเรื่องทั้งหมดมันเป็นแค่นิทานหรอกเหรอไอตอนพูดถึงครั้งแรกเราก็ยังเชื่อไงอ๋อมันคงเป็นเรื่องของอดีตของคุณพ่อแหละแต่พอมันมีย้ำย้ำย้ำหลายๆรอบก็อ๋อ มันม้วนนิ่ม <laughs> ยิ่งตอนจบนี่เป็นแบบข้ามเวลาอะไรกันหรือว่าเรื่องจริงนะ ก็ไม่รู้เหมือนกันไม่ต้องไปสนใจทั้งหมดคือนิทานนะมันเป็นการ์ตูนนะกันนะข้อ5ผมจดว่าใครๆก็อยากมาอันนี้จริงไอตอนที่พี่ความมืดเขาพูดกับเด็กนะครับที่แบบว่ารู้ไหมมีคนอยากมาแบบขนาดนี้เยอะขนาดไหนนะใช่ใช่เป็นเราก็อยากมีประสบการณ์อย่างนั้นสักครั้งนะแบบอุ้ยได้บินบนฟ้าชอบจังเลยอ่ะข้อ6จดไว้ว่าหลับโคตรฮาอันนี้ก็ไม่ต้องพูดถึงอะไรสำหรับคนดูแล้วนะ หลับมันฮาจริงๆแล้วก็ขอเสริมอีกนิดนึงผมจะมีจดเอาไว้นะครับว่าผมฮาฉากไหนบ้างก็จะมีของคนนี้แหละของพี่หลับไอฉากยัดหมอนอันนี้ แล้วก็ผมเขียนไว้ว่าไอ้จิ๋วพูดก็คงจะเป็นน้องเงียบพูดนะครับแต่ไม่รู้ว่าฉากไหนที่ผมหัวเราะนะแต่จดเอาไว้แหมวันหลังต้องเขียนเวลาไว้ด้วยลืมว่าตอนไหน7ผมเขียนไว้ว่ามืดตายเจอแสงก็ฉากพี่ความมืดตายอันนี้ทำเอาซึ้งอยู่แต่ไม่ใช่ไม่ถึงขั้นน้ำตาแตกทำเอาเหวอแล้วกันแบบ โอ้ย เฮ้ยไม่น่าเลยว่ามาขนาดนี้ได้ยังไงวะ8เขียนว่าทะลุกำแพงไม่มีใครเห็นอ๋ออันนี้ทำให้ผมคิดว่าเฮ้ยหรือว่าจริงๆแล้วเด็กตายไปแล้ววะเลยแบบทะลุกำแพงได้มันไม่ควรทะลุได้ใช่ไหมมันก็ยังเป็นเด็กธรรมดาอยู่นะหรือเป็นแค่จิตมันก็ไม่ใช่ไงไอตอนจบมันก็ยังเป็นร่างคนเดินเดินอยู่เลยมันไม่ใช่ร่างจิตอะสรุปมันคือนิทานไม่ต้องคิดมาก และก็ฉากที่ทำให้ผมเกือบน้ำตาแตกนะครับฉากกวีที่คุณลูกเขาแบบอ่านกวีนะเป็นอะไรที่แบบอันนี้ต้องดูเป็นภาษาอังกฤษนะครับดูภาคไทยจะไม่อินเท่าไหร่ดูภาคอื่นอ่ะดูภาษาอื่นๆใช้คำนี้แล้วกันดูภาษาอื่นๆมันจะไม่อินเท่าภาษาอังกฤษคือภาษาอังกฤษมันจะมีความคล้องจองของภาษาที่มันไพเราะเพราะพริ้งกว่าถึงฉากนี้ผมจะไม่ได้อินอะไรกับบทพูดมากนะครับแต่ความบรรยากาศความเพลงความสัมผัสของกรเขาอะมันแบบโอ้ยมันนี่มันตื้นตันอะฟังแล้วมันตื้นตันน้ำตามันจะไหลแต่ไม่ไหลแค่มันไม่ได้แรงมากเฉยๆสัมผัสของเขามันเท่มากเลยแบบ I love you and the cat I full in the fat I full in the shot อุฟริกา in the shot อะไรมันจะแบบแฟดแฟดแฟดไล่ไล่ไล่ใจใจใจอะไรมันจะต่อด้วยแค่คำท้ายอย่างเดียวอ่ะมันนั้นพออ่ะเว้ยมันภาษามันเท่ว่ะและก็ความน่ากลัวของฝันดีอันนี้ผมอยากพูดถึงเรื่องนี้มากๆเลยเวลาเราฝันน่ะเรากลัวฝันร้ายหรือฝันดีมากกว่ากันเอาอย่างนี้ละกัน <laughs> คือฝันร้ายมันก็ตื่นมาก็ยังอย่างมากสุดก็แค่เหนื่อยหรือกลัวนะแต่ฝันดีนะสิคือถ้านอนแล้วฝันดีมากๆแล้วตื่นมาแล้วรู้ว่าทั้งหมดที่เกิดขึ้นมันไม่ใช่เรื่องจริงอ่ะมันโคตรโคตรเจ็บใจอ่ะบางทีหัวใจมันแทบแหลกสลายแบบเอาเฮ้ยไอ้เรื่องดีๆที่เกิดขึ้นมันไม่ได้เกิดขึ้นจริงหรอวะเนี่ย ก็เลยขอยกให้ฝันดีเป็นอะไรที่น่ากลัวที่สุดละกันสำหรับเรื่องฝันนะและก็นิทานของเรื่องนี้เท่มากเลยที่เขาต่อนิทานกันอะแบบคุณพ่อเรื่องนึงลูกเรื่องนึงหลานเรื่องนึงโอ้โห ไอ้ครอบครัวนี้เขาพูดคุยกันดีเนาะคือผมจะนึกถึงเพื่อนในจินตนาการไงที่เขาชอบพูดถึงกันนะแต่ของผมจะไม่มีแต่จะเป็นแบบนิทานในจินตนาการอะไรอย่างนั้นคือนิทานในจินตนาการที่เราแบบแต่งตั้งแต่เด็กจนถึงปัจจุบันเนี่ยมันก็มีอยู่แต่เราจะเอาแบบส่งต่อให้ลูกให้หลานเนี่ยการส่งต่อมันไม่ใช่เรื่องเล่นๆเลยนะโอ้โหถ้าส่งได้แล้วก็เท่พอตัวเลยล่ะนิทานประจำตระกูลน่ะ โอเคคลิปนี้น่าจะประมาณนี้นะครับนึกอะไรไม่ออกแล้วล่ะถ้านึกออกอาจจะมาใส่เพิ่มทีหลังแต่ตอนนี้นึกไม่ออกนะก็ วันหน้าหวังว่าเราจะได้เจอกันใหม่
Wonder how the sunlight moves so fast. The more I chase, the more they face. I've gone too wild.